ตอนนี้นะ ตัวเข้าแล้วลุงเสือ ลุงเสือ
แล้วนี่จะทำอะไรอ่ะ
แอบงีบมาแต่จะได้นอนไหม เอาไปทำอย่างนี้เมียว เนี่ยเขาไปไป
อะไร
อะไรไปสายดูว่าหลับจริงหรือหลับหลอก
ทำอะไร
ลุงเสือหลับจริงหรือหลับหลอกนะลูกหึ
เอาไปทำอะไร
หลับหลอกเหรอ
ไม่ใช่
หึ
ไม่ใช่
ลุงลุงเสือโกหกหลับเหรอ หลับไม่จริงใช่ไหม
โอ้ทำไมสีมันแห้งอ่ะ
เอาสีน้ำมันแห้งไงคะ จะให้สีมันเปียกตลอดก็ไม่ได้นะ
<laughs> มันจะแห้งหมดแล้วนะในกระปุกอ่ะ
อื
เพราะว่าหนูเปิดทิ้งไว้ไงลูก
ม จะเล่นอีกไหม ไม่เล่นปิด
ปิดไว้ก่อนลูกเดี๋ยวมันแห้งนะหนูไม่ได้เล่นนะ
อึ๊บ อึ๊บ
สีแห้งสีน้ำมันไม่เหมือนสี
อึ๊บ
ทำไมเปิดได้อ่ะ
สีแท่งนะลูก
ได้
อึ๊บ เออ
ไม่ได้ไม่ได้ลุงเสือแอบหลับแล้ว ลุงเสือแอบหลับแล้วแล้ว
เฮ้ยเสือหลับแล้วน้อย
แอบไปจังแล้วจังแล้ว
เอ้าอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า เอ้าไม่เจ็บเหรอทำอย่างนี้ อือหืออุ๊บเข้าตา อย่าบอกนะ เอาไปไหนอ่ะ
จะไปกวนเขา
จิ้มเท้าเลยจิ้มเท้าเลย อะ เขาทำอะไรอ่ะ
ให้เขาไปนั่งเฝ้าเหรอไปนั่งเฝ้าลุงเสือเหรอ
พยักหน้าละเออ
หึ หึนั่งเฝ้าลุงเสือเลยนะ หึ
แปะแปะ
หึหึ งานนี้จะได้หลับกันไหม เจอตัวป่วนเขาแล้ว
อุ้ย
อย่าไป โอ้โห นี่นะ งานนี้จะได้หลับไหม ไป
เว้ยเขาใช้มือเล่นมินไม่เตะ
มีได้ไงอ่ะ
เล่นบอลค่ะบอกป้าแอนดิ โอเค เล่นกับหนูไหมบอกป้าแอนได้เล่นกับหนูไหมคะ
โยนให้ไปแอนรับเร็ว
นั่นเลย
ฮะเอ้ารู้จักป้าแอนหรือเปล่า
เล่น เล่นกับหนูไหม
อืม อืม รู้จักป้าแอนบอก โอ้นึกว่าจะลืมแล้ว
โยนให้ไปแอนรับเลยแอนรับได้ไหมลูกของมินนี่
พี่ว่าลืมแล้วเนี่ย
โอ้โยนละโยนละชุด <laughs> เออชุดเดินตบมือให้ตัวเองด้วยอ่ะชุดชุด
โดนโทรศัพท์แล้วจะโดนโทรศัพท์แล้ว
เออ ชุด
โอ้ เข้าแล้ว
โอ้โหคุณนะ
เอาตกลงไม่คุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเลยคลิปเลยมั้ยเนี่ย
รีบรีบไปตั้งเดี๋ยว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 
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วฟังฟังกับฟัง
โอ้โห ชุดให้ไปแอนละชุดชุด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปแอนนั่นก่อนตั้งกล้องก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะฮะ
อ่าตอนนี้เป็นที่นั่งไปซะแล้ว อ่ะชุดให้ไปแอนแล้ว
นั่งเลยนั่ง
อ่ะชุด
เอาโกครับโกมาโกมา
ชุดแล้ว
เราโยนใส่มินแล้วไอ้โยนใส่มิน
อืม
อ่ะ
เอาแอนจะเล่นด้วย
อ่ะอ่ะชุดชุด ชุ
โอ้
ด
โห
โอ้ยถูกใจเพื่อนหลายอ่ะแดงกับแดงตอนนี้นะคะ
แดงกับแดงครับ
เออ
โอ้
โอ้ my
โห
ไม่มีแดงกับเหลืองนะ
god
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าครับไม่เข้า
ไม่มีแดงกับเหลืองนะคะ วันนี้แดงกับแดงนะคะ
สองแล้วสองแล้ว สองแล้วอ้าวแล้วจะโยนมาทำไม
อ่ะชุดชุดชุด อ่ะชุดเร็ว ชุดเอา
อ้าวจะโยน
อันนี้ได้ผักผัดบอลอ่ะ
หนูต้องโยนมาลูกหนูต้องโยนมาอ่ะรับหนึ่งสองสามรับ
มินโยนแบบโยนสูง
ชุบ
บอลมันช้ามากเลย
รับหนึ่งสอง เอาเอา ถอยไปถอยไป อ่ะ
อ่ะชุด
อ่ะแล้วก็อ่ะโยนมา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 
อ่ะชุดให้ไปแอนแล้ว ชุดให้ไปแอน ชุ
โอ้
ด
โอ้ โอ้โห
บนหัวเลยอ่ะเก่งมาก
โอ้โหเกือบรับไม่ได้เลย
เฮ้ย
อืมเก่งมากเก่งมาก
ถูกใจหนู เอ้า
อ้า เอา
เอาเอาเปลี่ยนมุมแล้วทีนี้
เอาเปลี่ยนมุมแล้วเปลี่ยนมุมแล้วเออ
ชุบเฮ้ยอะชุด เอ้ยยา
เอ ออ้า มิวมาทางนี้มิวมาทางนี้มิวมาทางนี้
ชุ ด
มิวมา อืมอ่ะชุดให้สองคนเลยชุดให้สองคนเลย
อ่ะ อ่ะจะจะชุดให้ใครจะชุดให้ใคร
สองคน
เอาเอาตัวเองก็จะไปแล้วทีนี้เอาใครจะชุดให้
ไม่ใช่หนูไปอยู่ตรงนู้นหนูไหลโยนบอลมาลูก
มินมินอยู่ตรงนี้มินอยู่ตรงนี้ เอามิน
เอาไปไกลแท้
อามินเอาบอลเอาบอล
ลงเสือตื่นเลยเห็นไหม
เอาบอลมาเอาบอลมาโยนให้ใครโยนให้ใคร
ชุด เอา ใครบางคนตื่นแล้วมิน
โอ้
มิน
ย
นี่ลุงเสือถึงกับตื่นนอนเลย
มาตรงนี้มาตรงนี้ไม่ต้องไปไกลมาตรงนี้มาตรงนี้ เข้ามาเข้ามาเข้ามาในเฟรมโอเค
อ่ะบังกล้องเลย
มามามาตรงนี้มาตรงนี้ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
โอเคโอเคขยับมาเออพอดีแล้วลูก
โอเคเอาพอพอพอลูกเออ
โอ้ย
เออแล้วโยนให้ใครโยนให้ใครบ้างโยนให้ใครบ้างเอามิวมิวมิว
อ่ะชุดชุดชุด ชุดให้มิวแล้วให้ใคร
โยนให้มิวแล้วหนึ่งสอง
เออ เอ้ยพี่มิวยืน
พี่มิวยืน
โอ้ยทำไมต้องยืนอ่ะ
เอาหนึ่งโอ้โอ้โอ้ตั้งท่าก่อนอย่าไปอยู่ตรงนั้นมันแดด
เออ อ่ะมุมไหนก็
เอ้ยหนูก็แดดพะโลนึง
มุมไหนก็ไม่สะดวกอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเอาเอาเอา
อ่ะชุด
เฮ้ยเฮ้ยบังเล็ก
ชุ ดเฮ้
พี่ต้องโยนสูงๆได้ไหมมินไม่โยนต่ำลงอ่ะ
ย
โอ้โห โอ้ โอ้ย เอ้ย
โอ้เห็นหมดแล้วลูก
เอาใครมาใครมา มินใครมา
อุ้ยมินมินมินใช่เปล่าใช่เปล่า
ฮะ อุ้ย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 
ใครมา ใครมา
เอาแล้วหลังเป๊ะแล้ว
เอาเอาเอา เอาเขินเขิน
ใครมาหลบเลยหลบเลย
ใครมา
อืม
ใครมาเขาจำรถได้ด้วยนะ
โอ้ยมีการวิ่งหลบด้วย
มิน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 
ทำเขินทำเขิน
นี่นะเร็ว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 
ที่ ที่จริงอยากไปเล่นด้วยนั่นน่ะ ใครมาโอ้
ใครมาลูก
มีเขิน
เรียกยังเรียก่สิเรียกสิ
นี
เรียกสิ
นั่น เอาหนูจะไปแล้วไปกับหนูไหมนะ ไปเล่นกับหนูโอ้โห ไปเล่นด้วยกันไหมนะ
แล้วคือนั่งอ่ะแล้วคือนั่งอ่ะ หนูล่ะ
เอ้าหนู
เอาหนูล่ะ
ก็หนูมัวแต่ไปเขินอยู่นั่นแหละลูก
อ่ะมีโยน
หนูมาตะเขิน
อืมหนูมัวแต่เขินไง
เฮ้ย
หนูล่ะ
ป้าก็เลยเล่นกับพี่หมิวเลย มาเฮ้ย
ไปไกลนะมันไม่ถึง
ปุ๊บโอ้มิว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 
ชื บ
เฮ้ย
ว้าวโอ้โห
โอ้โห ท่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ
มามา
อ่ะขยับเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเอ้ยเอ้ยอ่ะรับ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 ชืบโอ้ย ประตูรับไม่ได้โอ้ย
อันนั้นเตะ อันนั้นเตะซ้ำ
โอ้ย โอ้
อันนั้นเตะซ้ำ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆตรงนี้
เอ้ย
โยนมาโยนมาโยนมาโอ๊ยมิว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 
ชืบ ชืบ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อง
เออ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 อ่ะมิว
อ่ะมินมินมิน
อ่ะมีรับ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 เร็ว
อ่ะ สะใจได้แกล้งคน
เร็ว โอ้โห
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยโดนมือ มามามาเร็ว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 อ้าวมิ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 วระวังระวังมิวมิว
ชุดชุดชุด ชุด ชุด เอ้ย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 
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มิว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 โอ้
อะทำเป็นลิงอะไรนะ
หนูอยากนั่งบ้าง
ลิงลิงเยี่ยงแย่งบอลไหม
อยากนั่งบอก
หนูอยากนั่งบ้าง
ลิงชิงบอลบอกลิงชิงบอล
ลิงชิงบอลลิงชิงบอลเอ้ยเจ้าเจ้าโอ้หนูจะนั่ง
เอาแล้วเขาจะเปลี่ยนรูปมาพี่น้องเลยลิงชิงบอลมาลิงชิงบอล
โอ้ยอะลิงชิงบอลเอาเอา
เฮ้ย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 ลิงชิงบอลเลย เฮ้ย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 เราเรา
เอา เฮ้ยแต่ลิงนั่นรู้มันจะนั่งเฉยแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยโยน โยน เอาลิงชิงบอลเฮ้ย
ลิงเฉย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ลิงมันไม่ยอมแย่งเลยเอาลิงชิงบอลลิงชิงบอล โอ้ย เล่นเองขำเอง
เอา ว่าอยากนั่งเนาะเออ
โอ้ย
เอาเอาเอาเร็วเร็ว โอ้เอามิวมิวมิวเร็วเร็ว เร็ว เร็วมิวเร็ว
เฮ้ย
อยู่ได้มีสลับกันสลับกันมาไงตอนนี้
โอ้เหมือนได้ออกกำลังกายเลย
เออ
เออ
อะชุด
โอ้เอามิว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 
มินไม่อยู่เลยปิงมาเอาเอง
เอา
ให้มิวไปนั่ง
ลิงเมื่อยแล้ว
เอาเฮ้ยพาไปไหนนี่
อ๋อเขาร้อนเขาบอกว่าเปลี่ยนมุม
โอ้ยร้อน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 
โอ้
เอาเปลี่ยนมุมบ่
เปลี่ยนมุมแล้ว
โอ้ มุมแล้วพี่น้องเราต้องย้ายกล้องอีกแล้ว
โอ้หนูชนะเพื่อนบอกโอ้โหในที่สุดหนูจะชนะ
กล้องย้ายกล้องย้ายกล้องด่วน เออมีน้อยเขาเข้าใจอยู่ตรงนี้เนาะ
เออมันล่มไง
ร่ม
เออ ชุด
โอ้ยรับไม่ได้เลย
อะลิงชิงมันลิงชิงมัน
เออลิงชิงบอล ลิงชิงบอล
ให้ไปแอนชิง โอ้ย
เอา
เอา
โอ้โหพอเขาแยกบอลแล้วไป
โอ้โห
เร็วแม่เร็วเร็ว
ลิงลิงอุ้มบอลวิ่งแล้ว
เดี๋ยวเจอลิงตัวจริง
อะไรนะไปไปลิงลิงชิงบอลแล้ว
มาเร็วๆเดี๋ยวลิงจะไปชิงบอลแล้วไปเล่นกับพี่หมิวก่อน
โอ้